ครับสวัสดีครับแฟนคลับที่น่ารักทุกท่านกับผมทนายวีรยุทธ์นะครับดูย้อนหลังนะครับเข้าไปใน YouTube พิมพ์คำว่าทนายวีรยุทธ์จะปรึกษาหรือว่าจ้างหรือจะให้คำปรึกษาก็จะมีลิงก์หมายเลขโทรศัพท์ช่องทางติดต่อใน YouTube นั่นเองนะครับ กรณีฟ้องหย่าเพราะภรรยาคบหาทอมนะฮะแฟนคลับถามว่าฟ้องหย่าภรรยาคบหาทอมจะขอเลี้ยงลูกคนเดียวและยกเลิกการให้ทรัพย์สินได้หรือไม่ครับทนายนะฮะเป็นแฟนคลับจากภาคใต้นะครับก็ถามมานะครับ ในประเด็นนี้เนี่ยทนายเคยพูดแล้วนะครับว่าการฟ้องหย่าเนี่ยนะฮะสามารถที่จะฟ้องหย่าภรรยากรณีคบหาทอมได้นะครับเพราะทอมเนี่ย ต้องถือว่าเป็นผู้ซึ่งร่วมประเวณีนะฮะกับคู่สมรสของตนหรืออยู่กินกันฉันสามีภรรยา เฉกเช่นเดียวกับ ลักษณะของชายชู้นะฮะเป็นเหตุฟ้องหย่านะครับตาม 1516 วงเล็บ 1 ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับแล้วก็อาจจะฟ้อง เป็นการเรียกค่าเสียหายจากทอมได้นะครับเป็นไปตามมาตรา 1523 วรรคที่ 1 นะครับ ทีนี้ครับ เรื่องฟ้องหย่านะฮะหลักฐานนะฮะแน่นอนครับเป็นคลิปวิดีโอเป็นภาพถ่ายที่เขาลงเฟซอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ส่วนในเรื่องของการ เลี้ยงลูกนะฮะการขอเลี้ยงลูกเนี่ยนะฮะ ก็มีประเด็นนะครับว่า สามีมีเหตุหย่านะฮะภรรยาทำผิดจริงนะภรรยาไม่ยอมให้ลูกมาเลี้ยง นะแน่นอนการ ฟ้องหย่านะครับก็เป็นเรื่องของเหตุหย่า ส่วนเรื่องของเลี้ยงลูกก็เป็นเรื่องอำนาจปกครองกฎหมายก็บัญญัติคนละมาตรานะครับ การถอนอำนาจปกครองนั้นก็ต้องไปดูว่าประพฤติชั่วร้ายหรือไม่นะครับ ตบตีไม่อุปการะเลี้ยงดูบุตรไหมทอดทิ้งบุตรผู้เยาว์หรือไม่นะครับ หรือมีพฤติการอื่นๆที่ศาลจะถอนอำนาจปกครองหรือไม่นะฮะ อันนี้ก็จะเป็น เรื่องของอำนาจปกครอง ถ้าไม่มีเลยเนี่ยนะฮะ ศาลก็จะมีแนวโน้มนะครับว่า คดีนี้อาจจะให้มีการหย่า โดยที่อะไรครับ เรื่องลูกนั้นให้เลี้ยงด้วยกันโดยอาจจะมีการเงื่อนไขว่า มาวันใดได้บ้างหรือลูกอยู่กับใครได้บ้างไม่กีดกันนะครับ ส่วนเรื่องของการยกเลิกการให้ทรัพย์สินที่สามีเคยให้ทรัพย์สินแก่ภรรยาทำได้หรือไม่ แน่นอนนะครับการให้ทรัพย์สินที่เป็นสินส่วนตัวของสามีที่มีมาก่อนสมรสหรือเป็นสินสมรสที่สามีได้มาหลังจดทะเบียนสมรส ทุกกรณีนั้นสามารถที่จะยกเลิกการให้ได้นะครับโดยสามารถทำนิติกรรมบอกล้างการให้นะครับโดยต้องมีหนังสือจากทนายความไปยังฝ่ายหญิงนะครับให้มีการ บอกล้าง การให้และให้ ทรัพย์สินที่เราเคยยกให้นะกลับมาเป็นของเราดังเดิมนะฮะอย่างนี้ก็จะเป็นการยกเลิกการให้ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1469 ได้นะเขาเรียกว่าสัญญาระหว่างสมรสนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จบคำถามของแฟนคลับในเบื้องต้นนะครับถ้าใครชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับทนายวีรยุทธพบกันใหม่วันหน้าสวัสดีครับ